50,000 ชิ้น
ตอนนี้นาบิ๊กจะแย่งแล้วนะนาบิ๊กจะกด 10,000
วันนี้โมเน่และโซและครอบครัวเมพิมายาก็คือจะขายหมด 50,000 กระปุกแล้วตอนนี้
เอาแล้วอุ้ยนาบิ๊กซื้อเหรอ
ตอนนี้เหลืออีก
ขอร้อง
4,000 แล้วนะคะ
มันจะมีแบบมามืดมาป่าแถวๆนี้แหละ มันจะ
เฮ้ย
ไม่เขาจะไปทำ เอา ถ้าเริ่มทะเลาะกันแล้วก็ถามกูยะ
แล้วน้ำบิ๊กปากเนยโดนได้อย่างไร
นี่มันเฮียบิ๊กนี่ว่าเสียบิ๊กหรอ
นี่ทำไรอ่ะ
ยังให้คนดูให้คนดูให้คนดู
ไม่แต่แล้วมี2แผ่นในโลกต่อลูกเท่านั้นจริงๆเพราะว่าเป็นของที่ตั้งใจทำมาให้จริงๆครับ
ไม่เลยเพราะหนูทาไง
คือเข้าใจว่า คือก็อย่างแล้วมันเป็นงาน art นะต้องบอกว่าคือไม่ใช่งานที่สะสมไม่ได้
มันเด็ดออกแก้วอ่ะย่ามันเด็ด
เลยแล้วก็ คือพอดีน้องตัวเนี้ยครับตัวนาง
โมเน่เจ็ดอ่ะ
แม่มันเด็ดได้หวละ
ที่น้องที่น้องเป็นไทย อย่างที่บอกเป็น artist คนไทยเนาะ
อันนี้โมเน่ทำหน้าแล้ว
แล้ว ตอนนี้เขาเริ่มทำของเล่นพวก figure อะไรออกมาแล้ว
ทำหน้าอะไรนะ
ซึ่งจริงๆอ่ะอีกพักหนึ่งก็จะเริ่ม
ทำหน้าอะไรลูก
commercial เยอะกว่านี้คือตอนนี้เขาเริ่มด้วยงานแบบ
มาพี่ดูเช็ดให้ พี่ดูเช็ดให้
น้องเธอต้อง
art print อ่ะ
ไม่ได้
ดูเต็ง
แล้วอย่างที่บอกว่าสะสมได้นะมันเป็นงาน
นี่ไงออกแล้วนี่ไง
ใช่ไหม
art จริงๆครับ
ปังมาก
เหลือประมาณ
4,000 5,000
4,000 4,500
4,500 กระปุกใครอยากกดนะคะยังกดได้อยู่นะ
อีพี่ๆอ่ะขอได้ครบ2 ล้านไหมคะ
เอาเป็นว่า2 ล้านเราให้ของเพิ่ม
พี่พีกับพี่บุ๋มเตรียมโฉนดที่ดินมาให้แล้วนะคะ
ถึงไหม และเป็นโรงพยาบาลนี้บริหารต่อเองนะคะ
เอาเว้ยเอาเว้ย
จะได้ฝึก skill ครับ
มีใครอยากสนับสนุน
โอ้โหสวย
อันนี้
2 ล้านให้เด็กๆไหมคะ
เออใช่ไหม
ไม่มันเหลือแค่ 4,000 ชิ้นแล้ว 4,000 ชิ้นนี้คือ 4,000 ชิ้นที่ จะบอกว่าทางแบรนด์อ่ะ คือให้คำสัญญาว่ามันจะไม่มีออกมาอีกหมดหมดคือหมดครับ
ไม่ทำเพิ่มแน่นอน
มันจะมีแค่รอบนี้รอบเดียวเพราะเราอยากให้มัน limited จริงๆในการเปิดตัวเนาะ
แล้วเดือนต่อๆไปก็จะมี limited ออกมาเรื่อยๆในไตรมาสต่อไป
เป็นซีรีส์อื่นและจะไม่มีลายนี้อีกแล้วอย่างสองรูปนี้ไม่มีทางที่จะ ได้เห็นอีกแล้วอ่ะจริงๆคนที่ได้ไปอ่ะเอาไปเก็บเลยนะ
ได้ค่ะนี่ของนมน้อง
จริงๆครับน่ารักมากแล้วเดี๋ยวจะให้น้องเขาแบบ
อ๋อ
ไอ้นี่นิดนึงขีดเขียนเขียนให้ข้างหลัง
เอาเลยไหม
เอาเลยไหม
เอาเลยมา
มา
ให้ทำเลยให้ปั๊มให้หน่อย
ให้ขีดขีดเขียนเขียนข้างหลังปากกาหรือว่าเอามือ
แจกลายเซ็นแจกลายเซ็น
ปากกาได้เลยครับ
ด้านหลังได้ไหม
อันนี้โมใช่ด้านหลังอันนี้โมเน่
นาบิ๊กต้องเอาแล้วป้า
อันนี้ได้เหรอ
อันนี้ เน่อันนี้โซ
พี่พีทอันนี้ได้
น่าเอา
แล้วลายเซ็นพี่ผมพี่พีทอะ
โมเน่วาด
ไม่เอาปากกาเนาะมีหมึกแบบ
หมึกเด็ก
อ๋อโอเค
นี่ได้นะ
มือยาเลย
หลอก
ได้นะเขาเล่นอยู่นะที่บ้าน แต่ว่ามันจะเลอะของเขาเหรอลูก
ไม่แต่เราเตรียมหมึกติด
ไม่เลอะเราอยากให้เลอะ
เราได้ไม่เป็นไร
เพราะว่าเป็นฝีมือน้อง
ได้เขาทำได้
งั้นเดี๋ยวเอาไม้สองลูกหยิบให้หน่อย
เขาเล่นอยู่แล้ว
เอาให้หน่อยครับอันนู้น
นี่เดี๋ยวว่าตรงนี้
ใช่ค่ะ
ออกนะมีสองถ้วย
มาเล่นด้วยกันเล่นด้วยกัน
อย่างที่บอกนะทุกคนมีแค่4รูป
ข้างหลังเดี๋ยวรอค่ะรอก่อน
สี่รูปจริงๆแล้วไม่มีอีกแล้ว
รอนั่งรอค่ะเพราะเดี๋ยวอันนี้ของโมเน่นี่ของโอ
วาดรูปด้วยได้ไหม วาดรูปอะไรดีมา
อันนี้ไปถ่าย
วาดรูปเขาปกติเขาใช้อะไรวาดครับ ได้เหรอ
ได้เล่นได้
โตวาดตรงนี้เลยวาดตรงนี้เลย
เอาโมเน่วาดนี้ของโมเน่นี้
นี่ไม่เป็นสีอย่างนี้
ใช่
ใครวาดเสร็จบอกแม่
ชอบจริงๆอ่ะ
โอ้ย ดาราสาวดาราหนุ่มจารึกอักษรครั้งแรก
น่ารักอ่ะ โอเคมา
อีกไหมคะ
นี่ไง
มีสีดำให้
สวยอ่ะ
ปลาเขาวาดปลา
ปลานี่อะไรครับ
จินตนาการสำคัญกว่าความรู้
ลายเซ็น ดาราท่านนี้ไม่เหมือนกันนะคะลายเซ็น
โอเค
นี่เรื่องนี้หว่า
ขอร้องเราอยากได้อีกมันดูแร มันดูแรแล้วอ่ะ
โอ้โห
มันดูเป็นหนึ่งอันเดียวอ่ะ
อ่ะไปเรียบร้อยโมเน่รีบ
เรียบร้อย
นะ
อันนี้อะไรครับโมเน่ อันนี้ว่า
ปลาพี่เขาเนี่ยเขาบอกว่าปลา
อันนี้ได้อันนี้ได้
ต่อไปอารุโมเน่ลงโมเน่ลง
อ่ะโมเน่วาดเลย
นะ
โมเน่วาดปลา โมเน่วาดปลา
วาดตรงนี้เหรอพี่ไม่ใช่ของพี่ที่ทำไม่ได้
เรียบร้อยตบมือตัวเอง
เรียบร้อย
เอามาได้ส่งให้ตัวเอง
สติกเกอร์ไม่มีเพิ่มแล้วนะคะทุกคนเพราะว่าเราทำมาแบบให้เป็น limited มากๆเนาะแบบ limited จริง ๆนะคะนะไม่มีเพิ่มแล้วนะ
วาดไปเลยเยอะๆเลยโอ้ยของหนูไปไหนล่ะคะ เออ ใช่อุ้ยโมเน่เลยโมเน่โอ้โห
โอเค เซ็น เซ็น เซ็นเอาเหรอเอาอีกเหรออ่ะ
แต่ว่าตัว limited ยังมีอยู่นะอีกแค่4,000นะ
ได้ค่ะ
ศูนย์นะ เลขอะไรอีกลูกเขียนมา จะเป็นต้องใช้เงินนะ
อันนี้เขียนตรงไหน
เขียนได้หมดเลยเป็นต้องใช้เงินนะคนที่ปีเขาต้องใช้เงินกันนะ
เราให้พ่อกับแม่เขาเซ็นด้วยอีกได้ไหมเป็นครอบครัวได้ไหม
ได้
เออให้แม่กับพ่อเซ็นไว้จะได้รู้ว่านี่จากบ้านแบบว่าบ้านโมเน่โซ
ขอร้อง เลข5ปีผู้ชายไปก่อนลูกวันนี้ออก ขอร้องลูก วันนี้มาแน่
เขาบอกว่า80จัดไป
ว้าว รอไหมลูก
มาอยาก ให้เซ็นอันนี้อยากให้
โมนี่เอาพี่ออก
คิวมีกระปุกอันนี้ปะ
ไม่เป็นไรไม่ต้องกระดาษ
ไปไหน
ใช่
เซ็น
พี่จุ๋มพี่เก่งเอามาให้
วาด
ที่บ้านเซ็นด้วย
โอเค
ให้ที่บ้านเขาให้ครบทุกคน
ระวังนะระวังโดนมือ
และมีแม่อีฟด้วย
เอาอันนี้นะเดี๋ยวโซขอก่อนได้ไหมให้แม่เซ็นหน่อยเนาะเดี๋ยวเลอะนะเก่งมากเลยเดี๋ยวให้แม่เซ็นเนาะเดี๋ยวให้แม่เซ็น
เอาปากกาดำดีกว่าครับเดี๋ยวเอาให้
เก่งจัง
มา อุ้ยเดี๋ยวเอาไปหาฝาก่อนเนาะ
ไม่หรอไม่หรอ
หน้าชัดมากเขาบอกใช่ไหมล่ะ
เอาเหรอ
ตัวขอปากกาดำอีกที
ถ้าสูง50ยังระเบิดข้ามปีไปเลยล่ะ
โอเคค่ะ
ลดเลยแหละ
ก็ตลาดรู้ล่ะ
กินนมอีกแล้วเหรอ
เพราะอันนี้ไม่ใช่แบบอันนี้ใช่ปะ
กินนมอีกแล้วขอกินบ้างได้ไหม
อ๋อ
ไม่ได้เหรอ โอ้ไม่ได้ระวังล้มนะคะอ่ะนั่งเลยค่ะ
ยาก
หรือว่าหนูจะกิน
นั่งเลยค่ะนั่งข้างแม่ไหม เล่นไปด้วยกินไปด้วยเหรอ
มา ผมฝากหน่อยครับนี่ครอบครัวเซ็นทั้งครอบครัวนะครับ
ตายแล้วไม่เคยเซ็นด้วย
มา เซ็นอะไรก็ได้ครับ
ทุกคนใครจะมานะแม่นะแล้วก็คือหมดแล้วหมดเลยซึ่งตอนนี้ก็คือใกล้จะหมดมากๆแล้วนะคะนะจะได้ตัวแบบว่าตัว
พ่อโม
limited เนี่ยซูเปอร์ไปแค่หนึ่งนะคะแล้วก็จะได้ตัวธรรมดาไปอีก 2 นั่นเองนะจ๊ะ
อ่ะโซจะเขียนอีกเหรออ่ะเขียนเลยค่ะ
โอ้โหชีวิตพี่ไม่ได้แจกลายเซ็น
นี่ไหมครับอันนี้ง่ายกว่า
ชีวิตพี่ต้องมาแจกลายเซ็น
อันนี้ ไม่เคยใช่ไหมคะ
ขอร้องพี่บุ๋มอย่าให้ทำอะไรแปลกๆ
เออ
ทุกคน
แกะได้ไหม
อันนี้ exclusive จริง ดีใจกับคนที่ได้ไปนะอันนี้โมเน่กับโซเป็นคนวาดจริงๆครับ
อาจจะแกะไม่ออกมา
เลิศอ่ะ
มาเลยจ้าเริ่มนะคะไหนคุณลายเซ็นหน่อยนะคะ
ตรงไหนอ่ะ ฉันไม่มีลายเซ็น
เอาให้ครบทั้งบ้านค่ะเพราะว่าแฟนๆก็เป็นแฟนทั้งบ้านเนาะน้าสาวน้าหนุ่มทั้งหลายด้วยนะคะ
อย่าแย่งอย่าแย่งอย่าแย่ง
คิวระวังบ้านถล่มเด้อ
เก็บ แล้วกระดาษมาแล้วโซโซ่กระดาษมาแล้วมาแม่ทำให้มามีโซ
เธออย่าลืมกดออเดอร์นะ
โต ง่วงแล้วเหรอ
จริงๆเดี๋ยว
โดนอะไรอ่ะ ให้เขาไปก็ได้ครับ
เออ เล่นไปเลยไม่เป็นไรเล่นไปเลยไม่เป็นไร อ่ะ แล้วเดี๋ยว
1,800,000แล้วค่ะตอนนี้ และตอนนี้ใจกับแชร์เราครบแล้วนะโมนี่มานี่เร็วโมนี่มาเร็ว
มีอะไรมาอีกแล้วไม่รู้
เร็วอะไรมาอีกแล้วนี่มาเร็ว ว้าวฉลองครบรอบ แล้ววันนี้นะคะเราเปิดตัวพรีเซนเตอร์ เรามาร่วม
พี่เก่ง
เป่าเค้กกัน
เป่าเค้กไทยดมด้วยกันดีกว่า
เค้ก birthday
เรียกว่าเป็นออฟไทยดมดีกว่าเนาะ
เค้ก birthday
พี่จุ๋ม ใครจะให้มาให้เซ็นใหม่
อ่ะ เราจะใช้คำว่า Happy Birthday เหรอ ไก่เถื่อนนะ เพลงอะไร
Happy birthday to you พี่ยังร้องไม่เป็นเลย
เราเปิดไงให้เราได้ฟังครั้งแรก
เดี๋ยวพี่ต้องไปหาก่อน ได้เปิดคอร์ดอ่ะ
ดีไหม
นี่กินเค้กไหม
รอกันนะ
ไหม
อันใส
แฮปอะไร Happy birthday อะไร
ลอยกระทงลูกร้องได้
ใจเย็นๆนะใจเย็นๆทุกคนจะเป่าแล้วมาถ่ายรูปพร้อมกันถ่ายรูปพร้อมกัน
เดี๋ยวยังไก่เถื่อนก่อนเอาเพลง
อุ้ยน่ารักมาก
เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพลงไก่ย่างไก่ย่าง
ร้อน
เอาให้ตัวเด็กรอบหนึ่งวันดูดิ
Happy birthday
ไทยดม ไทยดมก่อน ไม่ได้แล้ว
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
ไทยดมไทยดมทีเดียว
ได้ฟังแม่แล้วลูกมา
ใครพูดไทยดมแม่จะให้เป่า
ไทย
ดมแม่จะพูดอะไร
แรงๆเลยอ้าวเป่าเลยเป่าเลยโอ้ดูดู โอ้โห
เสียง
โอ้โห
อ๋ออันนี้
โอ้
ว้าว
เป่าแรงเป่าแรง
โอ้โหลาย ลายผมใหญ่ เป่าแล้ว
ไม่บอกคน
เบอร์สแปร์กับโซซี่ วิน่ากินมากเลยอะ
เย้
เก่งมาก
แกบใช้ที่เหมอ
แล้ว
ว้าย
อย่าป้ายหน้านะ อย่าป้ายหน้านะ
โอ้เรียบร้อย
อย่าป้ายหน้าพี่บุ๋มนะ อย่าป้ายหน้า อย่าป้ายหน้าพี่บุ๋มนะ
อย่าไปหน้าลุงพีทนะ อย่าไป อย่าไป
อย่าป้ายหน้า
อย่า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 
พี่นะ
อย่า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  เราไม่เอาเขาไม่เอาเขาไม่ยอมทำเขายังลังเลอยู่
อย่าทำนะ เป็นเด็กดีจัง
โอ้ยป้ายพีทเองนี่
มา
ไม่มีไม่มี เช็ดมือก่อนไหมคะ
แอบกินใช่หรือเปล่า
เช็ดมือไหมคะ
ชิมไหมชิมไหม
ขอทิชชู่เปียกหน่อย
แอบกินใช่หรือเปล่า
อร่อยไหม
เช็ดมือก่อนไหมคะเพราะเมื่อกี้เล่นมาเช็ดมือก่อนเนาะมา
แอบกินใช่หรือเปล่าคะ
อ๋อนี่เช็ดมือเลยอ่ะพี่โซเช็ดมือก่อน อาจจะยังนะ
เรียบร้อยแล้วค่ะ
นี่อ๋อเช็ดยังเช็ดนะ
ร้อยละ ร้อยละ
สติ๊กเกอร์หมดแล้วนะครับ แต่ว่า limited ยังเหลือและเหลืออีกแค่ 3,000 กว่าอันนะ
ทุกคนคนละเด้ออย่าพลาด
โตได้ทำลายลงมาแล้ว
พอ พอพอพอเนียนเนียนเรียกเนียน เรียกพี่อะว่าเรียกเนียน
สติกเกอร์หมดแล้วทุกคนค่ะสติกเกอร์หมดแล้วแต่ว่าตัวกระปุก limited ก็กำลังจะหมดแล้วเช่นเดียวกันนั้น rare มากๆ เราจะไม่มีการผลิตซ้ำใดๆทั้งสิ้นนะคะ
พอนะคำเดียวนะ
ใครจะกดรีบกดได้เลยนั้นเขา rare แบบ
เอาเขาเอานิ้วจิ้มลงไปทะลวงลงไปเลย
rare จริง ๆนะ คิวเอาตัวกระปุกไอ้นี่เอาไว้ข้างไม่ถอยข้างหน้าให้หน่อยใช่
พ่อเช็ดก่อนนะ
ไม่เช็ดก็อด
ไม่เจ็บ
ไม่เช็ดก็อด
ตอนนี้กี่โมงแล้วพี่พีท
ตอนนี้กำลังจะ3 ทุ่มแล้วอีก 5 นาที เดี๋ยวเราจะลงกันแล้วนะครับอีกพักหนึ่ง
โอ้ยทุกคนหนึ่งเด้อทุกคน ขอร้องจะหมดแล้ว
3,945 บ้านสุดท้ายเท่านั้น
พอแล้วค่ะ โอเนียนเลยแม่เห็นแม่แอบเห็นว่าโซแอบ
กินไหมกินไหมกินได้ปะกินได้หรอ
ไป
ให้เขาเก็บไปเผื่อตัดที่บ้าน
ไปเรื่องบ้านบอดไป ไป
อันนี้เดี๋ยวไว้ไปตัดที่บ้านนะ
สติ๊กเกอร์ไม่มีแล้วแต่ว่า
อันนี้เดี๋ยวเอาไว้เอาไว้ที่บ้านแน่เนาะเนาะเดี๋ยวกลับเก็บไว้ก่อนเนาะ
limited ก็จะหมดแล้วด้วยนะ
ไม่ได้
ได้แบบกลัวๆ
ชั่วโมงค่ะอีกสักครึ่งชั่วโมง
เขาได้แบบกลัวๆ
ไม่เกินไม่เกิน
นี้ขออีกครึ่งชั่วโมง
เนี่ยเอาไปกินที่บ้านนะ
พรุ่งนี้ไปญี่ปุ่นแล้วนะครับ
กี่โมงคะ
วันนี้จะ
บินเที่ยง
เยี่ยม
ไม่ใช่ไม่น่าจะถึงเที่ยงคืน
แต่กระเป๋าอะไรไม่มีอะไรเรียบร้อยสักอย่าง
เดียว
เดียวครับ